ไปเช็คก่อน
Welcome to P U B G Mobile.
เล่นเสร็จยังไม่ว่างเลยตัง พักก่อนเลย
It is showtime.
ปิดไมค์เปิดใหม่ด้วยเด้อ
ภาษาเกียร์เมืองใด
เดือดเดือดในเมืองนอกเมืองเสาชุบเดือดทุกสุดทุกจุด
We will be taking off soon. Be prepared.
เอาจริงนะตัวขับจักรยานอะ
ผมก็ทำอะไรมันไม่ได้นะต่อให้ขับชนก็เถอะ
ก็ไม่เป็นไรจักรยานมันแข็งแกร่ง
ใช่ขับคือขับชนทั้งจักรยานก็ไม่เป็นไรนะ
อืมจักรยานไม่เป็นไร
คือนอกจากแบบ
ชำระกระดอง
มีคนติดรถมาช่วยยิงอ่ะแบบขับแล้ว
มึงพากันลงสายอ่ะ
เอ้าหัวเมืองอะเนี่ยไม่ได้ดู
เออ
มีครับมีครับมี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 ตีหนึ่ง
ลงทันไหม
โอ้
ลงทันไหม
มีทุกตาเลยผมอ๋ออยู่ด้านหลังเราโรงพยาบาลเลี้ยงทันไป โอ้มันจะมาลงกันเว้ยเอาดิมาดิ
ผมลงคนนั้นพูดนะ
เยี่ยมแผนมีว่ะ
Help!
โอ้ยไอ้เหี้ย
Watch out!
นี่มาตัวนี้ ตัวไว้พี่ เออสุดยอด เวนนะ
เดี๋ยวนะ
ห้ามยา
บนบนแอ่ง
ให้ยาก่อนไป
โอเค
Thank you.
นี่มันไปไหนไม่ไหนวะ
เดี๋ยวต้อง
ไปไหนกันหมดนะ เมื่อไหร่จะลงกันสามคนเลย
อ่าบนแผนมีนะ บนแผนที่เป็นเป็นบ้านน้ำอ่ะบ้านน้ำเล็กๆอ่ะ
ครับครับ
เนี่ยมันดีได้ลูกทรง
เอ๊ะยิงไปยิงไปกี่ตัวครับ
ยิงไปสองนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมยิงบอด
เงียบแปลก
เออมันมี quest ไอ้นี่กันไหมนะลูกทรงของนั้น
ในว่าทีเดียวไปอยู่ในไม่ไหนวะ มันนี่เหยียบเร็วนั้นน่าว่าย่อม
เล่นดีสูงปะ
อยู่ในเมืองวะ
โอ้หลอดลังเมืองอะมาเลยบ่เจม
ที่ ใช่ไหม
เอาละ
เออมัน
เนี่ย
โอ้ไวนะ
แปลว่าถอย
เนี่ยมันฟาร์มบ้านนี้แล้วก็มันไปเลย
คือรถรถอยู่
เออ
เออรถไม่มีแล้วบ้านนี้ของ
ไม่รออะไรเลย
Marked a location.
ไม่มีแล้ว
เป็นงานเป็นงาน
น่าจะไปฉกเสาเออเนี่ย
ไปสามครับ
I got supplies.
มีเลไหม พี่เก็บของแป๊บนึงนะไม่ยังไม่เข้าตัวเลย
ไม่เท่าไหร่ครับมัน
Marked a location.
โอ้จุดอัพนี่ว่ะ
ปิดแล้ว
Watch out!
คือฟีด
เอ่อมีมีคูณสี่เหลือคูณสามเหลือ
เหี้ยเลยวะ
Watch out!
ขอบคุณสิ
ยังหาปืนสเปรย์ไม่ได้
นี่ เอ็มโฟร์
I got supplies. Watch out!
ปืนเฉียวไม่น่าหายาก
โอ้ แม่งปุ่มกระโดดกับปุ่มเหี้ยนี่อยู่ติดกัน
อืมขนหอยไอ้ขนหอมนี่ว่า
คุยหอมคุยหอมคุยหอม <laughs> เป็นว่า หมอนี่กับตี้โย
เอ็งมีคูณสี่ใช่ไหม
มีมีเล่นตี้โยฟังไอโยกับไอชิดทะเลาะกันกับมันก็มันแล้ว เอ่อ
โอ้เลสโซน
แชมป์คูณสามอยู่ที่ตู้นะ
อืม มีมีได้พอดีเลย
ชิดทำอะไรก็ผิดอ่ะ
I got supplies.
เออ <laughs> โคตรมึนอะ มีอะไรบ้างแล้วบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย กระสุนเขียวไม่พอว่ะ
เมื่อกี้ เอ็ม โฟร์ ดูประวัติ เอ็ม โฟร์ อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเอา
ไปเลยไหม
เอสหกแปดหก ไอ้เหี้ยเก็บ
เอ้ยมีท้ายเอ็มโฟข้างบนเนี่ย
มีเลสโซน
I got supplies.
คูณสามกัน
น่าเดี๋ยวเบรกคุณตามเดี๋ยวรอเลสโซนก่อน
โอ้ยิงเยอะมากเลยอ่ะ
มันไปลงไหนวะเนี่ยลงมิดเหรอ
ไป
ไปไปเตรียมตัวขึ้นรถมา
ขอช้อปปิ้งแป๊บ นะ
หอยหอม ไอ้เหี้ยนี่ยิงแม่ง อันนี้เลยวะ
อืม นกไปเลยคอยหก
โอ้ยหด
คอยหดนะด้วยเออคอยหด
อาจจะเจอก็นะถ้าไปแพนเนี่ย
แต่ผมวิ่งมาเมื่อกี้ไม่มีเสียงปืนนะแต่มีคนลงนะแพนอ่ะตัวหนึ่ง
เออ
บนด้านบนอ่ะ
รถ
เฮ้ยมี
เนี่ย
มอไซ
รถ
รถใคร
ค์ใครอ่ะ
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์มาไงวะ บนไหมบนไหมใช่ใช่
ใช่ไหม หาก่อนไหม
เดี๋ยวชุบ
เอ้ยนู่นบ้านแตกบ้านแตกบนบ้านแตกบนบ้านแตกบนโอ้โห
Watch out!
ไป
ขวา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  ทิมเลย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 
ลงเด้อลงเด้อ
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นสองเหรอ
หลังบ้าน
ไม่รู้ไม่กูเมื่อกี้เดินอยู่หลังบ้านเดินอยู่หลังบ้าน โอ้ยบันไดคนนี้
อืม
ผมไปหลังบ้าน เอ็มพักก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ไปดีกว่าไปดีกว่านอกวงว่ะ ไปโลดไปโลด
ฮะ
เนี่ยยิงแล้วเข้าแพน เข้าวงเดี๋ยว
อืม
วิ่ง
หืม
หารถอีกสักคันไหมเนี่ย
ว่าอยู่
อืม
ดูสามแยกเลย
บ้านสามแยกอ่ะ
สามแยกแล้วไปดูนี่กัน
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เห็นมันเลยเนาะ
แลน
ท้ายเหรอยะ
เออ เอาเลสโซนลงลาวอะไรวะ
ไม่มี
ไปดูใกล้ๆเลยเผื่อมันไอ้นี่
อืม
ไม่มี เดินเวลาเดิมนะโอ้
airdrop airdrop ดู airdrop นะ
เดินเวลาเดิม
รถหายเหมือนกับมีคนเอาไปอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้โคยนี่ยิงจังวะ บาเลต
แกเอากิลลี่บ้าง
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
พอแล้วกัน
รู้ป่า
พัก ผมละ
เลเลสอนเด้งไปนู่น
ผมผม ไปไหนดีเนาะมิดไหมยิบยิบมิด
ไม่ใช่ เข้าขึ้นเข้าขึ้นก่อนก็ได้
แต่ว่าเราก็
ไม่มีใครมานะ
ครับผม
เป๋าสาม หมวกสาม หมวกสามหมวกสาม
โอ้โห
I got supplies.
เอาเลย
หกสามเอาครับ วัวโถมนี่ผมว่าเกินเจ็ดตัวเนอะ
เอ็ดหกแปดหก กี่ตัวนะยิงเอสหกแปดหกเลย
ตัวเดียวหรือสองตัว ผมกดผ่านไปแล้วเพราะตั๋วมันเหลือที่จะทำแล้วตั๋วมันไม่ไม่เหลือเพียบเลย เลยกดผ่านแม่งอันไหน
ต่อสัปดาห์สุดท้ายเนาะ
เออ
ใช่ใช่
ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
ว่าย่อยอย่างมากก็ได้เงินแค่นั้นอยู่ได้เป็น บี พี
เดี๋ยวขอยิงบอลหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยไป
อย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
อ๋อลูกซอง
อืม กี่ตัววะเจ๊ก
ไม่แน่ใจตัวละสองตัวลองกดดู
สองป่ะ
อ๋อสองตัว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 
สามคนครึ่ง
I got supplies.
มีคูณหกนะ ใครได้ของบ้าง
Watch out.
ไอ้ตรงนี้มีคน
Help!
ขวาเจมโอ้ยตรงขวาเต็มเลย
โอ้ย โอ้ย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 โดนขวายิง
มาเลยเจม นะ
โอ้ยจับจะโอ้ไม่ทัน
แหมไม่ทันวะ
โอเค
หาอยู่
ถอยเสาให้
กินขวาโดดลงมาแล้ว
เออโคตรหอมโคตรหอย
ยิงไม่ทัน เรียบร้อยลูกซอง
สวยพัก
Awesome.
ลูกซอง
Help!
ผ่านเคว
ไอ้เหี้ย
เอา
ให้มันให้มันซ้ำเลยให้มันซ้ำเลย
ไม่ได้วะ โอเคหลังยิงมาวะ
แจ็คที่พี่เกมอ่ะ
I'm recalling a
ที่พี่เกมอ่ะเห็น
เจ๊ก
teammate.
ไหม
ทำได้ไหมเจ๊กทำได้ไหมนี่ทำได้
ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยซ้ำไปเลย
ทำได้ทำได้
ซ้ำให้หน่อย
Thanks.
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่เห็นที่ผมเลย
ที่พี่เกมอ่ะ
I'm recalling a teammate.
โอ้โห ช้าไป
ไปเดี๋ยวผมลงที่เดิมเลย
Thanks.
โอเคโอเคไปลงทำเลย
ไหนอยู่ไหนแจ็คเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ที่เดิมที่เดิมเนินเนินนี้เนินนี้
เห็นมันไหม mark ให้หน่อยดิ
Watch out!
mark ให้หน่อยดิโอเค
เนินนั้นแหละนะ เนินศพเนินศพ
ตามไปไม่ทันแล้วไม่มีรถ
โอเค โอเค
สวย
อีกตัวนึงนะแจม
โอเค
เจ๊กทำหน่อยมันคันอยู่ที่เดิมเลย
ไม่ ไหนวะ
วิ่งด้านใต้เลยแจ็ควิ่งด้านใต้นี่
ของแป๊บ
โอ้
วิ่งมาถึงแล้ว
มันมีเขาฝั่งนู้นว่ายิงเรามาอยู่อ่ะ
โอ้รถ
รถ เป็นไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมพูดผิด วง
โอ้
เอ้าทำไมกดไม่ไม่ปั๊มยาวะ
นี่วงจะทันหรือเปล่าวะ
เอ้ยเน็ตเน็ตผมตัดว่ะฮัลโหล ดินป่ะ
อ้าว
เอา
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ปิงสองร้อยกว่าเลยเฮียอยู่ดีปิงขึ้นสองร้อยกว่า
เด็กสวยแล้วขยับได้ไป
เค เอฟซีอะไรช่วยอะไรบ้างวะไอ้เหี้ย เค เอฟ ซี ครบเลย
มันปั๊มเร็ว
อ๋อ ไอ้ด้วย
นี่ข้างหน้า มันอันตราย
ไปเลยแจ็ค
ไปผมผมขี่ไม่ได้ดูเลือดผมดิผมขี่ไม่ได้
อ๋อ แจ็คไม่ไม่เปลี่ยนสลับคนขับอ่ะ
เอ้ากดสลับไปนี่หว่าเมื่อกี้เนี่ยเฮียเน็ต
Help!
โอ้ยเฮียเขาเอ้ย
อ๋อ
ไม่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 ทันนะ
บ้านอันตรายนะ ปั๊มยาแป๊บ
โอ้เจ็คตัวอะปิง
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาห้องน้ำ
Marked a location.
โอเค
มีหลับมาเติมมีหลับมาเติม
ลงไหมว่าไงห้องน้ำ
ห้องน้ำลงไปตัวหนึ่งในรถกี่ตัว
เอ้า
Help!
โอ้โหโดนหน้าหลังเลย โอ้ผมนึกว่าตัวเดียวมองไม่ทัน
แม่จากบ้านสนู่นบ้านสามแยกเอสามหลังยิงมา
Help!
โอ้ยไม่มอดได้เลยไม่ตายเลยเนาะ เออไม่ด้านหลังนี่ตายอย่างยัง
ไม่ใช่แหละ
ที่คุณเต้มาจากบ้าน
อืม
เวน
สามหลัง
ใช่ใช่แต่ว่าผมก็มีห้องน้ำไงผมนึกว่าห้องน้ำหมดแล้วก็ระวังด้วยแหละ อืม ผมคิดว่าผมนั่งผมก็เห็นตัวเดียว
โอ้ยขี้เกียจตายยากจังวะ
ผมนึกว่าหมดแล้วด้วยห้องน้ำเมื่อกี้
โอ้แม่งติดปิงอะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ อืม
กดสลับที่แล้วนะเมื่อกี้แชมป์เมื่อกี้แต่มันเหมือนไม่ไปหรือเปล่าไม่รู้อะ
ไม่
ปิงแล้วมั้ง
กดสลับที่กดสลับที่ตั้งแต่ตอนจอดรถแล้ว
โอ้โหผมยิงไม่โดนเลย